ติเนี่ยเราต้องรีบไปให้พ้นเพื่อไม่ให้ชนกับรถคันต่อไปถูกไหม
ใช่
อืม
จ้ะใช่
ในขณะนี้ถ้ารถเราหนักอ่ะ เราเหยียบแล้วรถมันไม่ไปอะค่ะมันไปช้า ดังนั้นเราจะต้องวางแผนว่าเฮ้ยถ้าไม่โล่งจริงๆรถหนักออกตัวยากอย่าไป มันไปไม่พ้น
เราต้องให้รถไปก่อนใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะต้องโล่งจริงๆเหมือนเราเอาหางพ่วงมาอย่างเงี้ย
ต้องให้รถไปก่อน
ถ้าเฉพาะ PKW เปล่าๆเหยียบปุ๊บปื๊ดไปเลยใช่ไหม
อืม
แต่ถ้ามีหางพ่วงด้วยบรรทุกกระเป๋าหนักด้วย
ใช่ค่ะ
การเหยียบปุ๊บ
ไปแน่
รถกว่าจะออกตัวได้นะคะออกตัวไม่ทันรถสวนทางมาแล้วสรุปชนตึ้งประมาณนั้น ต้องระวังนิดหนึ่งเรือ ต่อมา ข้อที่
พี่แล้วพี่ขอข้อหนึ่งเนี่ย
หืม
พี่ครูลืมพี่แล้วพี่ขอข้อหนึ่งอะ
อ่ะอ่ะอ่ะ ได้ได้ได้
อยากได้ยินคำว่า Sehr gut <chuckles>
Sehr gut ขอได้เลยค่ะข้อสอบ
เฮ้ยข้อเดียวพอหมดเวลาแล้วค่ะพี่ <chuckles>
ถึงสามทุ่มครึ่ง
รีบ รีบมาไวเค็มไวแล้วก็ไปนะเนี่ย
อ้าวเหรอ
ใช่อ่ะคุณตุ๊กตักเชิญค่ะ
อ้าวไม่ใช่หมดสามทุ่มเหรอนึกว่าสามทุ่มครึ่งเอาโซ่ ให้พี่อ่านข้อนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
Seitenwind Empfindlichkeit nimmt ab
อืม Nimm ab แปลว่าอะไร
ทำมันน้อยลงอะค่ะมันลดปริมาณลง
อ่า
ไม่เพิ่มขึ้น
แปลด้วย
ลดลง
Seitenwind
Seitenwind คือ
ลมทางด้านข้าง
ความความ
Empfindlichkeit
คือความ Empfindlichkeit ก็คือความรู้สึกที่ค่อนข้างจะเร็วอะคือแบบว่าสัมผัสได้เร็วอะ
ความไวของลมเหรอ
ความอ่อนไหวความไวต่อ
อ่อนไหวใช่ใช่ถูกต้อง
ถูกต้อง นะ empfindlich ก็คือแบบเหมือน sensitive ไหม
อือฮึ
ถ้าประมาณ sensitive ความอ่อนไหวต่อ ความอ่อนไหวต่อลมที่มาจากด้านไหน
ด้านข้างค่ะ
มันจะลดลงจริงไหมคะ
ไม่จริงค่ะ
<chuckles>
ไม่จริง
มันน่า
ไม่จริง
คนละเรื่องนะ
ใช่ เพราะว่าถ้าสมมติรถเรานะคะ อ่ะถ้าโครงสร้างแค่เนี้ย ลมมันผ่านด้านข้างก็จะผ่านไปง่ายใช่ไหม
อืมค่ะ
แต่พอเรามีการบรรทุกสูงขึ้นปุ๊บ มันต้านลมไง
มันก็เหมือนสร้างกำแพงขึ้นมาอีก
อ่า
Stufe หนึ่ง
อ๋อ
ถูกต้อง
อืมก็ไปไม่ได้อืมก็หนักอะ
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นถ้าลมด้านข้างมาเนี่ยจริงๆมันต้อง nimm zu คือแบบโดนลมนิดโดนลมหน่อยก็จะถูกเหวี่ยงแล้ว
ใช่ อือฮึ
อ่า ข้อนี้เขาบอกว่าความอ่อนไหวต่อลมด้านข้างจะลดลงจึงเป็นข้อหลอก นะคะ หาเทคนิคการจำเองนะทุกคนเพราะว่ามันแล้วแต่เซนส์น่ะอ่ะของพวกเนี้ย
ใช่ๆๆ
อ่ะต่อมาข้อที่สาม
ขอบคุณค่ะ
ครูลืมคำว่า sehr gut
Sehr gut
ใช่ตุ๊กตาเขาตุ๊กตาเขาชอบมาเอาคำนี้เท่านั้นเดี๋ยวเขาก็ไปแล้ว
Danke schön มายามาใจฟูเฉยๆค่ะ
Sehr gut เนี่ยเห็นไหมโอเคต่อมาคุณ
คะ
Der Bremsweg
อ่า
verlängert sich.
อ่า
อืมอ่ะเอาคำนี้ก่อน der Weg แปลว่าอะไร
ระยะทาง
ระยะทาง มารวมกับคำว่า brems แปลว่าอะไร
การเบรกค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นเป็นระยะอะไรคะ
ระยะเบรก
อืม verlängert sich มันจะเป็นไงคะ
มันจะนานขึ้น
ยาวขึ้น
ยาวขึ้น
เบรกปุ๊บ กว่าจะหยุดตึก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 ใช้เวลา เลือกไหม
เลือกค่ะ
เลือก
เลือก Sehr gut อ่า Sehr gut, ja. <laughs> Okay. Sie möchten Ladung auf dem Dach Ihres PKW transportieren. คุณต้องการบรรทุกบนหลังคากับรถของคุณ Welchen Einfluss ผลกระทบใดอิทธิพลอะไร hat dies ที่สิ่งเนี้ยจะก่อผลขึ้นนะคะ auf das Fahrverhalten Ihres PKWs ก็คือว่ามันจะส่งผลต่อการขับรถของคุณนะคะทุกอย่างจะแย่ขึ้นเอาง่ายๆ ข้อ 1 Das Beschleunigungsvermögen ความสามารถในการออกตัวในการเพิ่มความเร็ว nimmt ab มันลดลงต้องระวังนะแซงกว่าจะพ้นนะคะ ออกตัวกว่าจะไปประมาณนั้น ข้อที่ 3 Der Bremsweg verlängert sich ระยะเบรกมันจะเพิ่มขึ้นอันนี้ใช่ เบรกไม่อยู่ง่ายๆ เพราะรถหนัก ส่วนเขาบอกว่าถ้าเห็นรถ LKW หรือรถบรรทุกหินบรรทุกทรายตามหลัง อย่าเบรกให้มันชน เพราะมันเบรกไม่ทันนะคะ มันจะชนชนเลยนะข้อ 2 Die Seitenwind Empfindlichkeit ความไวต่อลมด้านข้าง nimmt ab มันลดลงข้อนี้จะหลอกตัดทิ้ง ต่อไปข้อร้อย